โอ้เอาจริงเห็นงานวันนี้แล้วก็เห็นทุกคนที่มาให้กำลังใจ TIGGER วันนี้เนี่ยแบบยินดีกับน้องมากๆครับผมอย่างที่ผมบอกว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานมากแล้วตั้งแต่ตอนที่เป็น trainee ด้วยกันแบบตั้งแต่ TIGGER ตัวแค่นี้เอง
เฮ้ยพี่ ให้ขนาดนั้นนะพี่
จะเห็นคนรักน้องมากมายขนาดนี้ก็ดีใจกับน้องด้วยครับ
Yeah.
ทิกเกอร์ฝากขอบคุณพี่ๆหน่อยครับ
ครับ อ๋อได้ครับเอาเกรงเลย
ว่า
เกรงเลยครับ
สบาย
bro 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 ไม่ก็ผม มันเป็น it's so special ครับที่ได้ที่พี่ๆมาแบบมา support ผมในงานวันนี้ เพราะงานวันนี้ก็เป็นงานพรีเซนเตอร์แรกของผมแล้วผมแบบ มันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตผมมากๆและการที่มีพี่ๆอยู่ข้างๆ มันก็เป็นสิ่งที่แบบ I won't forget it แล้วผมก็ เหมือน แบบเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ the beginning เลยอะตั้งแต่ day one เลยอะ so it's like เราไป journey อันนี้ด้วยกันและขอบคุณขอบคุณมากที่แบบอยู่ข้าง อยู่เคียงข้างกันตลอด I'm so happy, I'm so happy, thank you เฮ้ยเขินครูแดง
ฝากผลงานแล้วก็ฝากยำยำครับ ฝากผลงานแล้วฝากยำยำครับ
ผมก็อ่ะ
โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเพลงล่าสุดของเรานะครับเพลงน่ารักหน่อยลองหน่อยสามารถฟังได้ทาง YouTube แล้วก็ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็ถ้าอยากติดตามข่าวสารของพวกเรานะครับว่าต่อไปพวกเราจะมีอะไรหรือว่าอัลบั้มที่กำลังจะมาก็ฝากติดตามได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดีย PERSES_official ครับแล้วก็วันนี้เนาะยำๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับรับรองว่าอร่อยทุกรสเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับยำยำครับจัดเลยครับวัยรุ่น
เย้